สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ขอบคุณท่านเจ้าภาพทั้งสองงานที่เดินทางมาเซ็นสัญญาด้วยตัวเองถึงที่หลังเวทีขอบคุณความรัก ความเมตตาที่มีให้หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับ พบกันแน่นอนกับงานวันที่ 20 ธันวาคม 2567 บ้านตลาดหนองบัววง ตำบลขุย อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา 8 กุมภาพันธ์ 2568 วัดบ้านน้อยถาวร ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ติดต่องานแสดงโทร 0969698955 นะครับ นี่ก็คือรูปนะแสดงถึงความกระชับมิตรนะครับ ที่เป็นมิตรซึ่งกันและกันนะในงานนี้เราจะเห็นได้ว่านกพงศกรเนี่ยเขาได้ถูกว่าจ้างจริงๆนะครับ แล้วนี่คือการเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะและทางเจ้าภาพเนี่ยก็เดินทางมาเซ็นสัญญาด้วยตัวเองถึงที่เลยนั่นก็คือหลังเวทีของเสียงวิหคนกพงศกรนะครับยังไงก็เป็นภาพที่ดูดีแล้วก็เป็นภาพที่น่าจดจำและน่ารักมากๆเลย แฟนคลับว่ายังไงครับ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องไปแล้วนะครับนะเพราะเขามาบอกตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะ วันที่ 20 ธันวาคมนะครับ บ้านตราดหนองบัววง อันนี้ย้ำนะครับตำบลขุยอำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับนะอันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ แต่วันที่ 20 ธันวาคมนี่คือเหมือนกับเซ็นสัญญาไว้เลยนะ ที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ 2568 นะ ที่วัดบ้านน้อยถาวร ตำบลถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับงานนี้ไปให้กำลังใจเสียงวิหคได้ทุกเวทีที่มีงานนะครับ ยังไงก็ขอให้เสียงวิหคเนี่ยมีงานทุกวันตลอดปีตลอดไปนะ แล้วก็จะรอติดตามนะครับสำหรับแฟนคลับเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากเลย งานเข้าแบบรัวๆเลยปังๆเลยนะครับ ช่วงนี้เสียงวิหคมาแรงครับ ก็ต้องให้เสียงวิหคนะในปีนี้นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ